เอาล่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า นะครับ ก็ห่างหายกันไปนาน สอง วันก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเกิดปัญหาว่า ทางหลวงเขาใส่เสาไฟฟ้าใหม่นะ ก็เลยทำการตัด ไฟฟ้านะครับ ก็เลย ไม่มีไฟใช้นะครับ ก็ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็วันนี้ก็กลับมาแล้วเป็นปกติ เย้ ก็วันนี้ อ่า ก็จะมาขุดกันต่อก็เลย ก็ยังไม่เสร็จเลยนะเมื่อวานนี้ จาก อี พี ที่แล้วก็ขุดได้เยอะเลย แต่ก็ยังไม่สุดนะ เพราะว่า มัวแต่เที่ยวกลางทางอยู่ เพราะว่ามีอะไรให้สำรวจเยอะแยะเลย เอาละ เราก็จะลงเมืองของเราด้วย รถไฟที่เราสร้างไว้ไป เมืองของเรานี่ สวยนะ ก็ จาก อี พี ที่แล้วเราก็ได้ขึ้นไปสำรวจอ่าตรงนี้นะ แต่ก็ยังสำรวจไม่หมดนะครับ อ่าขึ้นไปยังไงเนี่ย ก็จะพาไปอ่าดูอะไรบางอย่างนะ ผมเจออะไรบางอย่างในเมืองนี้ ไม่ใช่ในเมืองสิ มันเป็น ถ้ำนะ ไปดูไปดู โอเค ก็หาเจอแล้วก็สิ่งนี้เนี่ยที่ผม ค้นพบไว้นะ แต่ก็ไม่ได้อ่านไว้ นี่ก็คือ ไดมอนด์นะครับ เป็นจำนวนหนึ่ง สอง สาม ประมาณสี่ก้อนนะครับ ใช่ไหมอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค สี่ก้อนนะครับ ผมก็ จะเอาเก็บจะเก็บไว้ก่อน ผมจะยังไม่ขุดนะ เพราะว่าผมจะ ทำการตามหา สมุด Enchant Fortune ก่อนนะครับ ก็จะได้มาขุดแล้วจะได้เพชรเยอะขึ้นนะครับผม Big Axe Fortune จะทำให้เราแบบ ขุดอะไรก็ตามแล้วมันจะได้เยอะขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นถ่านหรือว่า เป็นไดมอนด์เป็นเลสโตนนะครับผม ก็แล้วก็จะกลับไปขุดเมืองกันต่อ โอเค ก็กลับมาที่เมืองของเรา ทีนี้เราก็จะทำการ ปิดด้านข้างนะครับ เพื่อ ทำให้หัวของเรามันสวยงาม มันดูไม่สวยนะ ว่ามันเป็นรู ไม่อยากให้มันเป็นรูนะครับ ตกไปเฉยเลย ข้ามไปก็ได้ ปิดรูตรงนี้ แล้วก็ปิดตรงนี้ แล้วก็จะปิดตรงนี้ อ่า ให้มันเป็นแบบแนวเดียวกัน เราจะปิดด้านข้างก่อน รถไฟออก แล้วจะขุดต่อ ตรงนี้ด้วย กล่องคราฟด้วย สวิตช์ด้วย โอเค ขุดหินมาเพิ่ม หินอยู่ข้างบนก็เยอะนะ แต่ไม่ได้เอาลงมาก็อยู่แล้วนะครับ ไม่พออยู่แล้ว เอาละไม่เป็นไรยังไงเราก็จะขุดลงไปข้างล่างอยู่แล้ว เราก็จะเอาหินที่เราขุดข้างล่างนี่แหละนะมาต่อต่อ โอเค ข้างล่างนี้ก็มันจะเป็นลาวา แต่คงจะไม่ทะลุหรอก ตอนนี้เราอยู่ วาย สิบแล้ว ก็อยากจะลงให้ลึกกว่านี้อ่ะ จน จนถึงเลดบล็อกเลย แต่ว่าติดลาวานี่สิ เอาถังตักออกก็ไม่น่าจะหมด เพราะมันเยอะ ขุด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  ขุดไปสักสิบบล็อกแล้วกัน แล้วค่อยขุดลงไปข้างล่างอีกรอบนึงโอเค ผมว่าน่าจะพอแล้วแหละ น่าจะพ้นลาวาแล้ว ก็จะขุดลงไปอืม เยี่ยมมาก ข้างล่างแร่มันเยอะนะ โอเค ในที่สุดเราก็ถึงเป้าหมายของเราแล้ว พอเราถึง อ่า นี่นะ เบสบล็อกแล้วเราก็จะพอ เบสล็อก อ่า ถ้าถึงเบสล็อกแล้วก็จะพอ เราก็จะขุดไปแบบด้านข้างทีนะทีนี้ เราก็จะแปะไฟบ้าง แล้วก็ทำให้มันดีๆหน่อยตรงนี้ จะมาแต่ง ตรงที่เรายังทำไม่เสร็จ เพราะว่าหินเราเยอะแหละ ชอบความสวยงาม ใช่ไหมเนี่ย โอเค ในที่สุด ก็ทำเสร็จ นี่แน่ ยังจะแตกแต่ไม่เป็นไรเรามีสำรอง ขุดข้างบนหน่อยมันอึดอัด โอเคแตกไปแล้วหนึ่ง โอเค เยี่ยม ก็ถึงข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่าฮะ ทีนี้ก็ทำรางรถไฟต่อ เราก็ต้องไปหาทองมาเพิ่ม ไม่เป็นไรเราจะขุดทองอยู่ข้างล่างนี่แหละ คือจะเอาสุดแค่นี้ดีนะ หันมาทางนี้สิ โอ้ย โอเค เฮ้ย ทำไร กระโบหินเราเหรอ นี่นายนี่ ขี้ขโมยจริง ได้เวลาขุดแล้ว สนุกแบบนี้ เอาล่ะ เราจะขุดไปข้างหน้าก่อนนะ ตรงนี้เราจะ ทำเป็นที่เก็บของก่อนกว้างๆเลย เพราะเราจะเก็บ ของที่เราขุดได้ไว้ข้างล่างนี้นะ โอเคเราก็ได้ ห้องมาแล้ว ซึ่งจะเอาไว้เก็บของไว้ใส่ของเก็บของนะ ทีนี้เราก็จะขุดเป็น สามแยกไปข้างหน้าอย่างนี้เลยตรงไปก่อน ชึบ โอเค แตก แตกอีกแน่ ข้างบนมีลาวาด้วย โอ้ยน่ากลัว โอเคเราจะขึ้นไปคราฟของก่อน ไปเลย ว่าไงเพื่อน ทำการนอนเลยแล้วกันเพราะขึ้นมาทีไรมันก็ค่ำ ผมว่าข้าวผมมันเยอะแล้ว เก็บเกี่ยวก่อนดีไหม เอาล่ะเก็บของอนุญาตเก็บของเก็บพืชพันธุ์แป๊บหนึ่ง ที่จริงถ้าแตงโมเราต้องเอาขวานมาขุดนะ มันถึงจะเร็วแต่เราไม่มีนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เกือบจะเต็มแล้ว ใส่กล่องไว้ แล้วรางรถไฟมาอยู่อะไรนี่เนี่ย โอ้โหเรานี่เก็บของมั่วจริงๆเลย ไม่เป็นไร บีบรูท เก็บอ้อยด้วย หมดหรือยัง ชอบตกน้ำจังเลย โอเค น่าจะหมดแล้ว ก็จะ เก็บของใส่กล่องไว้เหมือนเดิม เราก็จะปลูกคืน เก็บแล้วเราก็ต้องปลูกเพิ่มไว้นะ แล้วใครมันมาปักทอดไว้ตรงกลางวะ ไม่เป็นไรมากๆเดี๋ยวค่อยซ่อม โอเคก็เสร็จแล้วทั้งปลูกแล้วก็เก็บเกี่ยว เอ้า อันนี้มันโตเร็วจังเลยเนี่ย มันเก็บไปเมื่อกี้ มาบ่อ เก็บแล้วก็จะทำการให้อาหารบัวด้วย มามา ไม่ได้ให้มาหลายวันแล้ว สงสัยหิวมันเยอะแล้ว มาเร็ว มาเร็ว ทีละตัว ทีละตัว ได้กินทุกตัว มีลูกออกมาเยอะๆ จะได้เป็นอาหาร เด็กเผาถึงไหนแล้ว อ๋อ เยอะแล้ว เผาทองด้วย อืม ได้เหล็กมาเยอะแล้วทำไงอ่ะ คาบิกแอ็กสิ ต้องใช้เยอะเลย ขับไปเยอะๆ แล้วก็เอาไม้ลงไปด้วย ไว้ทำกล่อง เก็บของที่อยู่ด้านล่าง อือฮึ แล้วก็เอาเตียงลงไปอันนึงดีไหม ไม่เอาดีกว่า ทำการ อ๋อ ลืมขึ้นรถ อ้อย เถ่าเอ้ย ไปขุดกันต่อเลย จะขุดให้ได้เลเวลสัก อ่า ยี่สิบห้า นะ ก็จะพอนะวันนี้ เราจะไป End ทำสมุด Enchant เราจะไปที่ Enchant กัน ประมาณ ยี่สิบห้า สามสิบ นี่แหละ คิดว่าจะถึงไหม ถ้าเจอพวก redstone นี้เยอะๆก็น่าจะถึงนะ เพราะว่า เราจะขุดให้มันเป็นที่โล่งกว้างๆเลยนะ ว้าว นี่ไง แป๊บเดียวเราเจอ diamond ละ เยี่ยมไปเลย ตอนนี้เรามี diamond ที่ดองไว้ประมาณ อยู่ตรงก่อนหน้านั้นสี่ก้อน ตรงนี้กี่ก้อนไม่รู้ โอ้เยอะเยอะ โอ้ยรวยแล้ว เราจะขุดค้างมันไว้ตรงนี้ก่อนนะ เราจะไม่ขุดมัน เราจะเอา อ่า pickaxe enchant มาขุด โอเค กี่ก้อนกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าก้อน ว้าว ก็ดี เฮ้ย อืม ว่าแล้ว ขุดตรงนี้ไม่ได้อะ ขุดขึ้นไปข้างบนนี่เป็นลาวา แต่ก็อยากจะขุดให้มันเป็นสามช่องมันจะได้ ไม่อึดอัดเกินไปอะ โอเค ได้แล้วแหละ โอเค เราเจอ diamond อยู่ตรงนี้ เราจะขุดไปต่อแล้วกัน เจอของอีกแล้ว โอ้ยไม่เอาเลยโอเคครับผมข้างล่างมันมาเล่นเยอะ ยิ่งทำยิ่งดีนะ เจอของด้วย ก็จะขุดเลยแล้วกัน แปลกนะมีแค่เล่นเลยครับขุดแล้วได้ดี ขึ้นก็ได้หมดจริง เราลืมปรับไฟ กูดีกันเนี่ย ว้าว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  ขุดเอาเร็วนะ จะได้เร็วนี่เราตัวได้เยอะมาก มันจะทำให้ในช่วงขุดแรกนะเดี๋ยวเราจะขุด เทคนิคเล็กๆน้อยๆ ที่เราขุด นี่นะ โอ้ diamond ขุดแล้วเอาท็อตวางนะ อ๋อ เราเจอ diamond อีกแล้ว ฟินเวอร์ เราจะรวยแล้ว diamond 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 ว้าวว้าวว้าว ถึงผมจะเกลียดไอ้แร่พวกนี้ก็เถอะ ไอ้ที่มันตกลงมาจากข้างบน ไม่ใช่ชอบเลย ขุดรอบๆไปก่อนแล้วกัน ดูที่มีกี่ก้อน ขอเยอะๆแล้วกัน หนึ่งก้อนสองก้อน โอเค สามก้อน โอเค ขออีกเพิ่มได้ไหม ขออีกได้ไหม โอ้โห สุดยอด ต้องแบบนี้สิครับ ตอนนี้เรามีไดมอนด์ดองไว้ประมาณสิบก้อนแล้วนะ ที่ยังไม่ได้ขุดนะ ก็จะดองไว้เรื่อยๆ จนกว่าเราได้ pickaxe ดีๆมาขุด อ่า ตอนนี้เรามี diamond หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก้อน โอ้โห ตรงนี้มีหกก้อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอห้าก้อนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก้อนนะ ห้าก้อน โอ้ ทำไมมันเยอะจังเลยอะ แถวเนี้ย ขุดไปอีกแล้วกัน เกือบจะเวลยี่สิบแล้ว โอ้ย โอเค เราก็จะไปขุดเส้นทางใหม่กัน ว่าเส้นทางนี้มาไกลแล้ว แต่ก็ได้ไดมอนด์เยอะเลยนะ มาทางเนี้ย เยี่ยมไปเลยแหละ เราก็จะไปทางนี้กัน อ่า ดีไหม ของใกล้เต็มยัง โอ้ย เยอะ โอ้ย ตรงนี้มีลาวา ให้ตายเถอะ ทางนี้ไปไม่ได้ ทางนี้ก็ได้ โอ้ข้างบนนี่มีลาวา วิธีสังเกตลาวานะว่ามันมีลาวาไหม จะได้ไม่หล่นถูกหล่นถึงหัวถ้ามันหยดมาอย่างนี้ก็คือลาวาก็ขุดขุดบล็อกนี้เลยจะเป็นลาวา ถ้าขุดบล็อกนี้จะมีลาวาหล่นลงมาเลยเชื่อผมไหมไม่เชื่อจะขุดให้ดูนี่ไงเห็นไหม อ่า จะไปหาขุดนะถ้าเห็นลาวาหยดลงมาแบบนี้ คุณอาจจะ โดนลาวาถมตาย ของตกไม่รู้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรดระวัง เพราะเราอยู่ใต้ดินนะเราไม่สามารถมองเห็น ว่าเราข้างหน้าหรือข้างบนมีอะไร เราเจอที่เรียกเรา ผมก็น้อยเกินไป ไม่ต้องมาแล้วก็ทำที่นี่ไม่ได้เยอะ สงสัยใกล้เกินไป โอ้นี่ไงที่เราตามหา ในที่สุด เจอแล้ว ลาพีนั่นเอง เราจะขุดเลยนะแต่ที่จริงเราสามารถ ดองไว้เหมือนเพชรแล้วก็ เอาฟอร์จูนมาขุดได้เราก็จะได้จำนวนที่เยอะขึ้นแต่ไม่เป็นไร มันไม่ได้หายากขนาดนั้นหากอนาคตเราจะมีเยอะมาก ไอ้ลาพิษเนี่ยแตกไปอีกหนึ่งอัน ได้สิบเก้าแล้วจะถึงยี่สิบแล้วครับ มันต้องมีอีกสิ ยังไง ยี่สิบไหมล็อตนี้ยี่สิบไหม เกือบนะ เกือบยี่สิบแล้ว มีประมาณบล็อกหนึ่งนี่แหละ ถ้าเจออีกคือได้ยี่สิบเลย โอ้ไม่ เจอทองนี่ไม่เลื่อนนะ เพราะว่า <laughs> ทองนี่ไม่ให้ค่าประสบการณ์เรา คิดตายเถอะ โอเค ฐานแค่นี้ก็น่าจะพอทำให้เรา level up เป็นยี่สิบ อ๋อ เรียบร้อย แล้วก็จะกลับไปทำกล่องเก็บของ โอเค เราจะวางกล่องเก็บของไว้ตรงนี้แหละ อือฮึ ขุดเข้าไปอีกหน่อยนึงก็ได้ ต้องวางกล่องครับเป็นอันดับแรก เอาตัวนี้ก็วางไปเถอะนะ แล้วก็ทำกล่องจำนวนมหาศาล พรึบ พรึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่พอหรอกแค่เนี้ย โอเค ทำมาสิบกล่องก่อนแล้วกัน อีกสองแล้วกัน มันจะได้เต็มตรงนี้พอดี ฮ่าฮะ อ่า ข้างบนนี้เอาไว้เก็บขยะแล้วกัน เอาเปิดไม่ได้ ลืม ต้องขุดข้างบนด้วย โอเค ไว้เก็บพวกหิน อะไรที่ไม่ใช่แร่นะ พวกดินพวกหินต่างๆ อันนี้เราเก็บ อ่า พวกแร่ เอาพวกแร่ไว้ข้างล่างดีกว่าจะได้เปิดง่ายสะดวก นี่แน่ เยอะเลยทีเดียวเชียว ทีนี้เราก็จะไป ทำสมุด Enchant กัน ทำแท่น Enchant สิไม่ใช่สมุด มาบอคอหอย ฟิว จวบ จะทำการตักลาวา หนึ่งถัง เอาถังเดียวไม่เอาเยอะ เออ ตักลาวามาชึบ ต้องมาใส่น้ำชึบ โอเค ขุด อึบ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  โอ้เย่แตกแล้ว ชึบชึบชึบ ชึบชึบ ชึบ โอเค ใช่ นั่นแหละ นี่ ก็นี่ อือฮึ สวยงาม ลองเอาวางดูสิ คงทนหนึ่ง <laughs> ไม่เอาไม่เอา เราต้องการสมุด สมุดเป็นจำนวนมากเลยอ่ะ แล้วก็ต้องไปเก็บอ้อยเยอะๆ ทำสมุดแล้วก็มาทำมาโต๊ะหนังสือ นี่นะ เป็นชั้นวางหนังสือแบบนี้นะครับ ก็เราก็จะมาทำ อี พี หน้ากันนะครับ ก็ อี พี นี้ก็ขอจบกันเพียงแค่นี้นะครับ ผมก็ วันนี้ก็ได้ไดมอนด์มาเยอะเลย แล้วก็ทำการขุดเหมืองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าคลิปหน้านะครับ ผมก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณและ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า